ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณมากที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ข้อมูล มาเป็นแนวทาง คลิปนี้แนวทางนี้ ก็เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม เราไปชมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือเจ้านี้ Pimmy แนวทางดับ10บนฝากมาดับตัวเดียว ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ฝากมา4ฝากมา4ดับ4ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางศศิบัวเปกลีบ2ตัวล่างชุดเต็มนะ คลิปหน้าจอได้เจ้าศศิบัวเปกลีบก็มีหลายใบนะท่าน โค2ตัวล่าง 0 0 0 1 0 2 0 4 0 5ก็ไล่ไปโน่น ต่อไปเจ้านี้ครับ10 หน่วยบน ฝากมา4ตัว8 2 4 6 8 2 4 6ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับ ใบนี้ ริดนะท่านฝากมา ครบล่าง 01 3578 01 3578 ฝากมา6ตัว เป็นแนวทางครบล่าง มาต่อการเจ้านี้ดับหน่วยล่าง เม็ก เจ้าเม็กก็มีหลายดับนะท่านหน่วยล่าง10ล่างนะใบนี้ดับหน่วยล่าง349 349นะ ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว494ต่อมาครับใบนี้เลขกำลังวัน ซึ่งครั้งนี้วันจันทร์ ก็ฝากมาตาราง 39 456 07 39 456 07มาต่อกันใบนี้ครับนะ บน ตัวเดียวบนตัวเดียวฝากมา8ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา0ก็ผ่าน10บน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา8ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแห้ง สำหรับ แนวทาง มาต่อกันเลยเจ้านี้ระพีพงษ์62062 862หลักร้อย08รูด6กับ7คู่63 64 61 73 74 72ระพีพงษ์ ต่อไปเจ้านี้ วิษณุนะวิษณุฝากมา107 1007 17ชุดเต็ม105 106 107 108 05 06 07 08ก็ชุดเต็มอยู่ฝั่งขวามือชุดคัด อยู่ฝั่งซ้ายมือ มาต่อกันเจ้านี้นะเจ้านี้ก็ฝากมา วิ่ง รูป6กับ8คู่6 4 6 8 6 9 8 0 8 2 2 6 8 4 6 9 0 8 2วิน6 8 9 2 0 4 ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางแต้มรวม3ตัวบนนะ เจ้า good luck ฝากมาเต็ม6เต็ม5เต็ม4เต็ม2เต็ม3ฝากมา5ตัว5เต็ม ต่อไปเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง รวมชุด3ตัว275 250 283 680 480 685 985มาต่อกันเจ้านี้ก็ ฝากมาอีกใบนะบนตัวเดียวเนาะ ฝากมา2ฝากมา2ตัวเดียวนะ อดีตที่แล้วก็ฝากมา2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2เช่นกัน ก็ขอขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ฝากมา ดับบนล่าง ฝากมาดับ คู่2992แล้วก็4774ฝากมา4คู่ต่อไปครับใบนี้3ตัวตรอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3 4 1 3 4 2แล้วก็3 4 7ฝากมา3ชุด เป็นแนวทาง มาต่อการเจ้านี้ เอดอนเมือง ฝากมา26 36 83 87 89นะ ฝากมา5ชุด ต่อไปเจ้านี้แสงเดือน10หน่วยบน ฝากมา 2340 2340 ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เด่นบนสองฝั่ง ฝั่งซ้าย 01269 ฝั่งขวา0567 ชน0ชน6นะท่าน ชน0แล้วก็ชน6
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย